สำบายดีช่วงเช้าวันที่ สิบหก มิถุนายนสองห้าหกเจ็ด เช้ามื้อนี้เป้าหมายอยู่ที่ คันแทนาบ้าน อ่า คันแทนา ทางบ้านหนองคลองหัวขัว หญ้าตามหลังคู่สา คู่สาหน่อย ปล่อยไปบ่ได้ในกำลังออก ในกำลังในกำลังสิแก่เป็นแล้ว เอาไปโดนกัด ขยายพันธุ์ต่อเนื่อง เข้าว่านได้ สัปดาห์กว่าแล้ว กำลังขึ้น กำลังขึ้น ทุกปี บ่ได้มาเฮ็ด ขี้คร้าน หรือว่าความขยันบ่ถึง ความขยันบ่ถึงปีนี้จักหน่อยก่อน สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเจ็ด ตัดหญ้า มาตัดหญ้าทางหนองคลองหัวขัว มาซอเบิ่งเขา เขากำลังเกิด จุดดำๆนี่คือจุดที่น้ำขัง น้ำขังเขาก็กำลังโผล่ขึ้นมาคือกัน ผจญภัยผจญภัยถึงน้ำขังนิดนึง หนองคลองหัวขัว มาตัดหญ้าทุกปีบ่ได้ตัดหญ้าจ้ากระเทือหญ้าเต็มคันแท่หน้าอยู่ ให้หน้าก็ว่าเพียงกันปานใด สุด ให้หน้าพระเพียงกัน ทางนี้เนิ่นเขิน น้ำบ่ขัง น้ำไปขังอยู่หน้าทางพูนจากคันนาพุ่น มุมนี้น้ำขัง พูขึ้นมาพูขึ้นมาเออเจ้าตายขานว่าน ขานว่านขานสม ขานว่านขานสมอีกโอ้ หอนแดดหอนแดด